แกงเส้นจ้า เริ่มจะกินกันแล้วนะคะ มาค่ะ มากินแกงเส้นกับยายติ๋วจ้า ต้มร้อนๆเลยค่ะ ต้มหม้อใครหม้อมันเลยค่ะ น้ำซุปหม้อใหญ่เลยค่ะ หม้อเล็กนี่ต้มหม้อใครหม้อมันเลยนะคะ จ้า เครื่องปรุงก็มีเนาะ ผักใส่ก็มีถั่วงอก ต้นหอม ผักชีไอ้นั่นผักชีขึ้นช่าย อกไก่ฉีกค่ะ อกไก่ฉีกจ้ะ นี่ ถ้าไม่อิ่มก็ฉีกอีก เครื่องปรุงก็มีพริก อ่า น้ำปลา มะนาว น้ำตาลนะคะ มาค่ะมา มากินด้วยกันเด้อ มากินกับแม่ติ๋วนะคะ เดี๋ยวรอตอนแม่ติ๋วกินนะคะ จ้า <laughs> ยายติ๋วได้เอากล้องข้างมา มามามาปรุงเครื่องกับยายติ๋วได้จ้ะ บ่เห็นหน้ายายติ๋วคือบ่เห็น แกงเส้นจ้ะ แกงเส้นอีสานเด้อค่ะเด้อ มาค่ะ มากินนำกันจ้า พี่น้องจ้า ก่อนอื่นขึ้นช่ายต้นหอมใส่เยอะๆจ้ะ เฮาต้มกินเองเนาะค่ะเนาะ เออ ยายติ๋วก็ทายเบิ่งนำ อกไก่ฉีกค่ะ ใส่เลยค่ะ เยอะๆเลย โครงไก่ก็มีเด้อค่ะ <laughs> อยู่ในนี้ อืม ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกเยอะๆ โอ้ยยายลืมมะนาว แกงเส้น แกงเส้นก๋วยเตี๋ยวยายกินใส่น้ำตาลนะจ๊ะ ประมาณช้อนโต๊ะเนาะ หมด อู้เอาน้ำตาลใหม่เลยลูกเด้อ อืม นี่ พริกป่นจ้ะ ขาดไม่ได้ โอ้ยยายติ๋ว ขอสองช้อนเลยนะจ้ะ <laughs> พริกไทยค่ะ พริกไทย นี่ ไปปักหน้ามันเพื่อแม่น้ำเด้อ เจียวกระเทียมจ้ะ ใส่เยอะๆนะคะ มันถึงอร่อย หนึ่งช้อนโต๊ะเลย เจียวกระเทียม น้ำปลาค่ะ น้ำปลา วิธีปรุงเด้อค่ะเด้อ มันก็ทั้งยายติ๋วกินก็จะจะเน่านี่ค่ะ อืม ยายก็ทายให้มึงไปนำเนาะค่ะเนาะ อืม เห็นบ่ เห็นยายติ๋วบ่ <laughs> มาค่ะมา เดี๋ยว คนก่อนจ้ะ คนก่อน อืม โอ้ อากาศมันหนาวค่ะ ก็เลย ต้มร้อนๆสดกัน โอ้ยแม่คือบ่มีน้ำเนาะ ตักน้ำใส่ถ้วยน้อยมาใส่ให้แม่จักหน่อยเนี่ย ปรุงเครื่องใส่ละหัวไชเท้านี่ ของโปรดเลย อืม อ่ะ เทเลย นี่โอ้ ถือใจยายเลยล่ะน้ำซุปนี่ สดร้อนๆเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อืมแซ่บแซ่บ เจ้าของเฮ็ดเจ้าของแซ่บเองขอบักนาวเปลืองหนึ่งจ้ะชอบเปรี้ยวๆ อึ๊บ อืม มาเด้อค่ะเด้อ ต้มโครงไก่น้ำเด้อค่ะเอาอกไก่ไก่โตหนึ่งนั่นแหละอืม แต่ใส่โค้งสี่โค้งจ้ะ ต้ม ยายก็เลาะไก่ตัวหนึ่งเอิกมันตัวหนึ่งไก่ไก่ไก่ ไก่แก่จ้ะ แซ่บแซ่บ ขาดยังน้อพี่น้องจ๋า ขาดน้ำตาล ตะเอตะเอ ใส่ถุงละห้าบาทนี่ละก้อน เพิ่มอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ไปน้องอุ แต่ญาติได้กับยายติ๋วก็ขอโทษขออภัยเด้อ อ่ะ
อืมเอาไว้หั่นละก่อน
อืม นี่ อืมยายเทใส่กระปุกจ้ะ ได้ที่ละบัดนี้ ได้ที่ได้ที่ สุดแซ่บเลยจ้ะ สุดยอดเลย มาจ้ะมาพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ แต่ก่อนยายติ๋วขายอยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยโอ้ ขายดีขนาด มือนี่ มือนี่เสียอย่างเดียวบ่มีเล็บมือนางจ้ะ ฮ้อนเด้อจ้ะฮ้อน รู้สึกว่าลืม ลืมกินยาค่ะพี่น้องจ้า ผู้ใดนอท่วงเขามากินแกงเส้นน้ำย่ายนี่ขอบคุณหลายๆเด้อ ยายติ๋วไปหาเพื่อนยายติ๋วกลับไปในคลิปเด้อจ้า เม่นไว้เลยยายติ๋วไปเบิดสุขูสุคนจ้า อืมนอกจากว่าเป็นช่องไปแล้วมันเป็นช่องเพิ่นเอาช่องดันมา ยายติ๋ว พิมพ์ไอ้ช่องจริงไปบ่เป็น เออ อ๋อ
ได้รถแล้วแม่นบ่
ได้แล้วค่ะเก็บเลย อืม มันมีข้อไก่พร้อม อืมส้ม ฮ้อนมากฮ้อนมาก ยายติ๋วขอจบคลิปนะจ๊ะ ยายติ๋วจะกินบ่ได้จะลุย แคะกระดูกจ้ะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ จ้ามามามาเด้อมากินน้ำยายติ๋วเด้อพี่เตแม่เนี่ย <laughs> จ้าบ๊ายบายเลิฟๆทุกคนจ้า